สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้ก็เอาความรู้เอาเรื่องของเกษตรมาฝากนะครับ ก็เป็นเรื่องของต้นมัลเบอรี่หรือบางคนเรียกหม่อนนะครับ ต้นหม่อนเบอรี่นี่ครับ ที่ท่านเห็นนี่คือพันธุ์เชียงใหม่ นี่ครับเดี๋ยวจะพามาชม ของที่ฟาร์มเราอยู่สวนผึ้งราชบุรีเราปลูกไว้ แปลงนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ ต้นนะครับ ใช้เนื้อที่ขนาดสองงาน ปลูกได้หนึ่งร้อยสี่สิบต้น นี่ครับพันธุ์เชียงใหม่ เป็นพันธุ์ที่ใบจะไม่ค่อยใหญ่นะครับ ท่านลองดู แต่ว่าเป็นพันธุ์ให้ผลรสชาติดีมาก เนี่ยครับแบบนี้นะฮะ อย่างเงี้ยคือถือว่าเป็นผลที่ ที่แก่จัดดูขนาดครับ กับนิ้วชี้ ใกล้เคียงเลยครับน้องๆเห็นไหม ความยาว นี่ครับ รสชาติอร่อยมากครับหวาน อือหืออร่อยครับ เปรี้ยวติด เปรี้ยวนิดๆกินกำลังดีฮะ ก็ เป็นต้นหม่อนที่ หลายท่านอาจยังไม่ทราบว่านี่มีวิตามินซีค่อนข้างสูง และเป็นพืชที่ปลอดสารนะครับ เราไม่ได้ใช้ยาเคมี เราใช้ตัดหญ้าท่านเห็นไหมฮะรกๆเนี่ยฮะ แล้วก็เราใช้ปุ๋ยขี้แพะ นี่ครับ นี่ฮะมูลแพะ ที่เราเลี้ยงไว้มาใส่ แล้วต้นหม่อนนี้ไม่ค่อยมีศัตรูพืชครับดูใบใบงาม ใช้พวกปุ๋ยหมักชีวภาพเนี่ยฉีดได้ครับ ปุ๋ยเคมีอะไรเราก็ไม่ได้ใช้ใช้ขี้แพะใส่ นี่มาดูผลผลิต อ่ะโชว์ผลผลิตหน่อยครับ นี่ฮะ นี่เดี๋ยวจะส่งให้กับ เครือข่ายนะครับ ไหนนะโชว์โชว์ผลผลิตหน่อยครับ อ๋อมีเก็บแบบดำด้วย โชว์โชว์หน่อยครับโชว์หน่อยโอ้โหคนนี้เก็บเก่งนะ ค่าแรงสูงนะนี่ นี่นี่เนี่ยเกรดนี้เกรดนี้เนี่ยเดี๋ยวไปทำน้ำหม่อน นะครับทานเล่นได้เกรดนี้อมเปรี้ยวแต่ก็อร่อยวิตามินซีสูง เกรดนี้ก็ ทำน้ำหม่อน วันนี้เก็บเก่งนะค่าแรงจะสูงกว่าเพื่อน มีทีมงาน ด้านนู้นอยู่ อีกนะครับก็ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อได้ครับ นี่ครับช่วยอุดหนุนเกษตรกร ช่วงนี้เกษตรกรลำบากครับ กินดีครับกินดี ก็ขอบคุณทุกท่านที่ สนใจนี่ครับทีมงานเก็บเรา โอ้โห เก็บกันสนุกครับนี่ ต้นที่เก็บไปแล้วนี่คือพักไว้นะครับเพราะว่า ยังอ่อนอย่างเงี้ยเรายังไม่เก็บเห็นไหมฮะชมพูอ่อนนี่ยังไม่เก็บ จะเก็บเมื่อสีส้มๆเนี่ยฮะ อย่างนี้ก็ให้เขาโตอีกนิดนึง เรายังไม่เก็บ อีกประมาณสัก สี่ห้าวันเก็บได้ละ ก็น่าปลูกนะครับนี่ครับปุ๋ย ปุ๋ยธรรมชาติ ก็ถือได้ออกกำลังด้วยครับ ขอบคุณครับ